สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้นะจะเข้ามาขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้าไปกดไลค์คลิป แล้วก็แชร์คลิปที่นัทแบบแต่งหน้านะคะ เพราะว่านัทหายไปนานแบบไม่มีเวลาได้ลง Socialcam ใช่ไหมแล้วก็กลับมารีวิว makeup อะไรเงี้ยจากหน้าโทรมๆให้ดูแบบขาวใสวิ้งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูคลิปข้างล่างนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการไลค์ด้วยละกันนะคะ ก็วันนี้นัทก็เลยจะเข้ามาบอกสิ่งที่นัทใช้นะคะ เลือกมาเจ็ดอย่างที่แบบเป็น favorite ที่นัทขาดไม่ได้ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะชอบแล้วก็ลองใช้แล้วก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมมาบอกนัทมาคอมเมนต์บอกนัทด้วยนะคะ ก็มาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้นัทก็ใช้ในคลิปแต่งหน้าเหมือนกัน ก็เป็น translucent ค่ะ ใช้แล้วแบบหน้ามันจะกระจ่างใส แล้วก็เหมือนกับมันบางเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ใช้แบบพวกแป้งพับ เวลาลงทั่วหน้าจะใช้เป็นแบบแป้งพับเป็นเฉพาะจุด อย่างเช่นจุดใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่านัทนอนดึกมาก แล้วก็ใช้เป็นแป้งพับบางจุด ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นคอลเลกชันของ Arty ตัวนี้ก็จะเป็นปัดแก้มแล้วก็เป็น Eye Shadow นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซต Neon Set ก็คือที่นัทชอบ เพราะว่ามันพกง่ายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นสีที่นัทใช้ทุกวัน อย่างเช่นวันนี้นัทก็ใช้ เพราะว่าเอ่อทาตาวันนี้ใช้เป็นแบบแต่งง่ายๆ เพราะว่ามันมีสีสีเองไม่ต้องแบบเลือกเยอะ เดี๋ยวขอเปิดก่อน โอเค ไม่ต้องเลือกเยอะเลยนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นสีที่นัทใช้ก็จะเป็นสีสว่างสุดก็จะลงแบบที่หัวตาก่อนนะคะ แล้วก็สีเข้ม เดี๋ยวเอาไว้ใครที่อยากดูนะแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนัทจะมารีวิวการแต่งหน้าเมคอัพลุคนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ แต่งหน้าเมคอัพพูดแล้วพูดอีก อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นลิปสติกนะคะ เป็นของ เน็ก นี่นัทก็ใช้วันนี้นะคะ เป็นสี ซี ศูนย์ ห้า นะคะ ตัวนี้นัทเคยรีวิวไปหลายรอบแล้ว เพราะว่าชอบจริงๆ มีประมาณสิบกว่าแท่งแล้วนะคะ หาซื้อง่ายค่ะ ใน ไอ จี ก็มีคนขายนะ แล้วก็ เอ่อ เมเจอร์ อะไรแบบเนี้ย ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยที่นัทเพิ่งรีวิวไปแต่งหน้า นี้นะคะ เป็นของ Binary ค่ะ นัทจะใช้เป็นสามสีเลย ก็มีสีม่วงนะคะ นัทจะใช้วันที่แบบอยากให้หน้าบลิงก์แบบสว่างใสเป็นเกาหลีอะไรเงี้ย อันนี้ก็ใช้วันธรรมดาแบบปกปิดอะไรเงี้ย สำหรับวันที่นอนน้อยๆ นัทก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ สี เบจนั่นเอง อ่า ตัวนี้ข้อดีของมันนะคะ ก็คือ คือหน้ามันจะไม่ ไม่ drop แล้วก็ไม่มันระหว่างวันเลย คืออยู่นานทั้งวัน แล้วก็หน้าไม่เทาด้วย คือเพื่อนนัทอะ คือชอบใช้ บี บี ครีมใช่ไหม แล้วไปซื้อ บี บี ครีมมาใช้ หน้ามันก็จะเทาเหมือนแบบโดนของ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ใช้แล้วหน้าเทา หน้าเทาเหมือนโดนของ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าแบบเออเป็นยังไง แต่รับรองค่ะใช้ตัวนี้ไม่เป็น เพราะว่านัทเพิ่งรีวิวไปนะคะ หน้าไม่มันไม่ drop ระหว่างวัน แล้วก็มันมีสามสีตาม สีผิวเลยนะคะ เข้าไปดูได้ที่ ไอ จี เขาแล้วกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเอ่อเป็น Evolution Sunscreen ของ บี จู นั่นเอง ตัวนี้นัทชอบเพราะว่ามันช่วยแบบว่าให้เวลาเราแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้น มันเป็นเหมือน primer แล้วก็เป็นกันแดดด้วย นัทก็จะลงเป็นตัวนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็จะลงเป็นตัวนี้ตาม เริ่มเหนื่อยนะคะ <laughs> พูดเยอะ อ่ะ ต่อมาก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์นี่ค่ะ ของ Kiss Me นะคะ ดูจากสภาพแล้วคือเน่ามาก พูดเลยมันใช้ดีค่ะ เส้นคมแล้วก็เหมือนกับยังไงเขียนง่าย เออ ตัวนี้ซื้อมาที่ญี่ปุ่น แต่ว่าที่เกตเวย์เอกมัยน่าจะมีนะคะ เออ น่าจะ น่าจะมี เพราะว่าเพื่อนบอกเคยเจอ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเหมือนกับเป็นน้ำตาเทียม แต่ตัวนี้มันเป็นสูตรเย็น เพราะว่านัทอะชอบนอนดึก แล้วก็แบบพอระหว่างวันเริ่มแบบโอ้ยง่วงอะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้แล้วแบบดีขึ้น ช่วยให้แบบ รู้สึก fresh แล้วก็มันเย็นๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนัทเคยตาแดงรอบหนึ่งใช้อันนี้แล้วก็แบบตาก็ไม่แดง เหมือนกับว่ามันช่วยให้ตาหายแดงอะไรประมาณนี้ โอเคมาก เป็นบำรุงดวงตาด้วยนะคะ ตัวนี้ได้จากญี่ปุ่นเหมือนกัน อ่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายละ จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นนี่ค่ะ ซี ซี Milky Aqua ก็คือเป็น บี บี ครีมนั่นแหละ แต่ว่ามาในรูปแบบของ ซี ซี ครีมนะคะ ตัวนี้ช่วยให้เหมือนกับว่าผิวขาวทันที เพราะว่าอย่างนัทเนี่ยโดนแดดบ่อยมาก เพราะเวลาออกไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนต้องเจอแดดและแดดแบบแรงมากนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ แล้วก็เนื้อเป็นเหมือนน้ำเลย และที่สำคัญมีบำรุงด้วย ก็คือเหมือนทุกอย่างครบสูตร ก็มีเป็นบำรุง แล้วก็เป็นกันแดด แล้วก็กลิ่นแบบหอมมากนะคะ ตัวนี้ จริงๆมันมีสามสี สามารถเข้าไปดูได้ที่ ไอ จี Binary นะคะ ตัวนี้ เพราะว่ารีวิวเนี่ยเยอะมาก คือนัทก็ซื้อตามที่เขารีวิวนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมันเกลี่ยง่าย ใครอยากเห็นเนื้อครีมไหม เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน ก็ตัวนี้เนื้อครีมมันค่อนข้างโอเคเลย คือมันดีกว่าพวก บี บี ครีมแบบที่นัทเคยใช้ นะคะ ขั้นแรกเขาบอกให้เขย่าเขย่าเขย่าก่อน นี่ จะลองที่หลังมือแล้วกันนะคะ นี่เป็นเนื้อแบบน้ำเลยเห็นไหม ไหลเยิ้มเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยง่ายมากด้วย จะบอกว่ามัน หอมมาก ถ้าแบบว่ากลิ่นทะลุออกไปได้นี่แบบ โอเคเลย นี่เป็นไงคะ เดี๋ยวจะให้ดู ใกล้ๆ ดูจากที่มือแล้วก็ข้างล่างมือ ดูจากหน้าก็ได้ ดูจากคอก็ได้อะ เห็นไหม แล้วแบบมันสว่างใสแล้วมันไม่เป็นคราบเลย คือแบบที่รูขุมขนนี่แบบไม่มีเลยอะเออ แล้วแบบใครที่แบบมองหานะคะ กันแดดไปเที่ยวทะเลอะไรเงี้ย ตัวนี้กันน้ำดีมาก เหมือนขายของเลย ไม่ใช่นะ โอเค ก็มารีวิวสิ่งที่นัทใช้เท่านี้นะคะ สำหรับใครที่แบบอยากให้นัทรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้ได้นะว่าอยากให้พี่นัทรีวิวแต่งหน้ารีวิวอาหารเสริม เดี๋ยวจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าว่างเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย